สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้า DJ Toilet แล้วก็เจ้า Cameraman Car แล้วก็เจ้า Bob Mutant นะครับ ซึ่งซื้อมาขายเจ้าสวรรค์ Mutant ไปแล้ว ป่ะเราจะทำการว้าไปเอ็นเลสกันเลยดีกว่า ว่าเราจะไปลองที่เอ็นเลส กดไลค์กดไลค์นะครับ เพราะว่าจะครบ 400 ผู้ติดตามอยู่แล้ว ขาดอีกแค่ 15 คนเอง มาอะไรเนี่ย มา สกิปแล้วก็วางวางวาง นั่นแหละนั่นแหละ Skibidi ไม่ไหวมันนอมน้อม yes ไม่ไหว ฮะ Skibidi ไม่ไหวมันดองนอมน้อม yes yes Skibidi ไม่ไหว มัน Skibidi ไม่ไหว มันดอมน้อม yes yes ไม่ไหว อ้าวมัน Skibidi วะ โอเค Skibidi ไม่ไหวมันนอมน้อม yes yes ไม่ไหว ฮะยังเป็น Skibidi มัน Skibidi ไม่ไหว ดอมดอม Skibidi ไม่ไหว ดอมดอม เพลงอะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เอาทำไมดีเจทอนเล็บไม่จบติอันนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งตรงไหนกันเลยนะครับตรงนี้เลย CBD บอไว้ เลือดเราลดไป ไม่นิดเดียวเลยสักนิด CBD บอบอบ yes yes นิ่มดอบดอม ลบเจ้าดีเจทอยเลตแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดสายตา เราจะต้องอัพให้มันเป็นเลเวล 2 นะครับ โตทาง Cameraman โอเค ตัว slow ที่ดี เดี๋ยว
มันติดที่แดง
โอ้โน ไม่ โอ้ยลูด
มันก็ติดอยู่ไอ้กำแพงแต่มันออกได้
โอเคครับ
มันไม่ได้ติดอยู่ไอ้กำแพงแล้วมันออกไปไหนไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ได้ติดอยู่ไอ้กำแพงแล้วมันออกไปไหนไม่ได้ มันเดินสูนขามีขน
ก็ขอไอ้สีขาวมีคนอย่างนี้เพียง
อะไรน้องบอกว่าส่วนขามีขน มันติดอยู่ไอ้กำแพงมันออกไปไหน
Skibidi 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 โอ เค
มันติดอยู่ไอ้กำแพง
ต่อไปเราก็ต้องเตรียม DJ Toilet ให้พร้อม
ไม่ได้ มันเดินสูนขามีขน
D D D DJ Skibidi ดอมดอม yes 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 ดอม ทำไมนายช่างเดินช้าอย่างนี้ บิลลี่ชอบกีจะเลย Skibidi บอมบอมบอม อ่าฮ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 ่า
มันติดอยู่ไอ้กำแพงแต่มันบินไม่ได้ มันมีติดอยู่ไอ้กำแพงมันออกไปไม่ได้
บ๊อบมิวแทน Skibidi
มันเดินสูนขาแล้วก็ยิงได้รัวรัว นี่ขนวะนะ
อิส Skibidi
เร็ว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  มันติดอยู่ไอ้กำแพงดูดูดู มันติดอยู่ไอ้กำแพงมันออกไปไหนไม่ได้ มันเดินสูนขามีขนแทนได้
คืออะไรนั่นน่ะ Skibidi Skibidi ดอมดอมดอม yes yes Damn the fire house.
พยายามดูดิ เดี๋ยวมันมี ที่ใครทำบุญ มีทั้ง หน้าทั้งหน้าทั้งหัว
Yo Skibidi Yo yo DJ Toilet
มันไม่เจอ
ไปดูหน่อยกำเกมันเกไปไหนบ่ได้
จะตอกสักหน่อยต่อ มันจะเตี้ย
ตอนนี้ดีเจได้รับการอัปเกรด เป็นร่าง 1.1 ฮ่าฮ่าฮ่า เราจะต้องอัปเกรดให้ดีเจ ToiletToilet แล้วล่ะ
เดิน
ฉันเกรงว่านายจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นวางเจ้าลาเลสเอ้ยไม่ใช่ดิ วางเจ้า ละเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ลาดิ Cameraman Car เลย
เก้า
จากการพวกของเลย
6
เอ้ยโยโย่ Skibidi bom bom yes yes Skibidi Skibidi อัปเกรด โอเค เอ้ยลืมดูลืมรีวิวเลยโอ้มาเดี๋ยวในนี้ก็ได้ มาครับ damage แรกของดีเจก็คือ250นะครับ แล้วระยะก็20โจมตีครั้งแรก 0.5 นะครับ DPS 500 โอเค เรามาดูกัน damage ของดีเจ เวล2นะครับก็คือ damage 1,750 ระยะ25 cooldown 0.25 นะครับอัปเกรด6,000แพงมาก ก็มันน่าจะ slow ด้วยเนี่ย ดีเจหลับ ไม่ไม่ไม่ดีเจ ต้องไม่หลับ บอทันแล้วดีเจล่ะ ดีเจปล่อยให้มันหลุดรอดไปได้ทำให้ Cameraman Car ต้องมา ตัวนี้มีประโยชน์ อัปเกรดเลยครับดีเจ เวล3แล้วตามด้วย ก็คือ damage 3,000นะครับระยะ35 cooldown 0.2 นะครับ มีสองวงเลยครับเนี่ย ถึงเวลาที่เราจะ ต้องทำให้เจ้าซาตานมันเวลตันด้วยดีเจของเรา ดีเจที่จะโคตรตึง ตึงจริงกางเกงในตึงเปี้ย เกมเหมือนจะไม่มีการกัน stun อะไรเลยนะครับเนี่ย หลังไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ฟังเพลงแล้วก็โดนปืนยิง เดี๋ยวดีเจรับเหรอแล้วเลือดเหลือแค่1,000เรียบร้อยแตก ดีไม่ไหวมันน้อมน้อมอย่าซิไม่ไหว เออจะว่าไปเลเซอร์ก็มัน green laser เลยนะเนี่ย สวยงาม เป็นไงบ้าง รีบๆทำให้มันจบเรื่องนั้นไปซะ Skibidi ToiletToilet Skibidi ToiletToilet เออ รับเขาให้ อุ้ย เลิกหลับก่อนสิ มาถึงเวลาแล้วเราจะได้ดูความสามารถของ Car Cameraman จริงๆนะวางเริ่มต้นก็ โอเค มา damage เริ่มต้น 300 นะครับ วง 30 ระยะนั่นเองครับ ส่วน cooldown 0.2เอาเหมือนดีเจเวลตันเลย โอเคครับ speed เหรอครับหก หกเอ้ยไม่ใช่ speed 19วงระยะวง 65 นะครับ อัปเกรด แตก โอเคครับเหมือนวงจะใหญ่อยู่นะครับเนี่ย อันนี้ เดี๋ยววงซ้อมนิดนึง ครับ damage ตอนนี้เป็น 1,200 ครับ ระยะก็ยัง30เหมือนเดิมครับ cooldown เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ครับ อัปเกรด เอาเวลตัน โอเค damage 2,400 ระยะ 35 นะครับ cooldown 0.2 นะครับ โอเค 0.2 เออเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ถึงเวลาแล้วครับเราจะต้องวางเจ้าบัฟ Mutant นะครับ Mutant Toilet นะครับ วางตรงนี้เลยดีกว่าครับ โอเคครับ นะครับ damage เริ่มต้นนะครับ เอ้ย เดี๋ยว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  slow ก่อน ดี นะครับ หมอ damage เริ่มต้นก็คือ 6,000 นะครับ ระยะก็คือ 25 นะครับ cooldown 3 นาทีครับ โอ้เหมือน Cameraman Car ครับ อัปเกรด 3,000 โอเค damage เขาก็จะลดลงนะครับ แต่เริ่มจะ อะไรก็ไม่รู้
อืม
จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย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 เราต้องเลิก skip wave ก่อน เอาเป็นว่าอัพให้ โอเคครับ เราต้อง เดี๋ยวอัปเกรดต่อกันเลยครับ แล้วมันก็คือ 8,000นะครับ โอ้ โอ้ no เออ แตกโคตรไวเลย แนะนำเลยครับ แตกโคตรไว
ดีไหม ดีไหม
ไม่ดี
มึงก็เอาไปขายดิ
เออสำหรับพี่ดีเจกับ Cameraman Car มันยังดีกว่าเจ้าระดับ mythic เนี่ย ทำไมระดับ legend ดีกว่า
อืม
ระดับ mythic วะเนี่ย โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อืมเอามา